ดูดีไม่มีเซ็งกับ Heng Heng ชาแนล สวัสดีครับ ห่างหายไปนานครับสำหรับการอัปโหลดคลิปวิดีโอช่วงนี้ก็เจอวิกฤตกันนะครับ ก็สู้ๆกัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ เหตุการณ์ร้ายๆ หลังเขาเรียกอะไร อ่า แสงสว่างเขาเรียกอะไร <laughs> หลังฝนตกอ่ะอืมมันก็จะมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นครับผม เดี๋ยวก็ต้องเจอสิ่งดีๆครับ ก็วันนี้ก็พารับชม ต้นลิ้นฟ้านะครับผม เพกาเตี้ย ออกฝักใหญ่เลยครับ ฝักเริ่มเลย ต้นใหญ่ละ ลำต้นใหญ่มาก หลังจากที่ปลูกไว้ ถ้าครบตุลานี้ก็สามปีครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ปีนี้ สองพัน ยี่สิบ นะครับ นี่ครับ ออกฝัก ฝักใหญ่ครับ ฝักใหญ่มาก เพกาเตี้ย ลิ้นฟ้าครับ อยู่สูง อ่า ก็ประมาณสามเมตรนะ ก็ไม่สูงมากนะ ตาม เพกาเตี้ย นี่ต้นแรกครับ ฝั่งทางซ้ายมือ นะครับ นี่กำลังออกดอกออกช่องามมากครับ ได้ปุ๋ยได้น้ำ ชอบน้ำครับเพกา รู้สึกว่าจะชอบน้ำ ได้ น้ำริมบ่อนะครับ เป็นบ่อพลาสติก ที่ได้คุณพ่อได้ขุดเอาไว้ ก็มีการปล่อยปลาไว้นะครับ <coughs> ปลูกไว้ทั้งหมดสามต้นนี่ดูขนาดครับ อายุเกือบสามปีนะครับ ตุลานี้ก็สามปี ช่วงแรกไม่ค่อยโตเพราะว่า ไม่ค่อยได้ รดน้ำนะฮะนี่อะไรขึ้น ต้องดึงครับไม่ให้มันเลื้อยขึ้นต้น อืมพวกไอ้เลื้อยๆเนี่ยงามดีจังเลย อืม ต้องจะให้มัน พันขึ้นต้นครับ พวกนี้ เอาออกครับ พันเรื่อยๆ อืม จะได้ไม่ไปพันลำต้น ครับผมกิ่ง กิ่งมันเป็นเป็นแบบ ท่อนๆแปลกๆดีนะ เหมือนท่อนกระดูก <laughs> กระดูกหัวเข่า นี่กิ่งก้านเขานะ ก้านกิ่งแตก เยอะมากครับ ลำต้น ถ้ารวมไปถึงประมาณสัก ช่อใบก็ประมาณสองเมตรได้ ตรงนี้นะครับถมโคนขึ้นมา สองเมตรนิดๆเพกาเตี้ยครับ อายุเกือบสามปีสองปีกว่า ตุลานี้ครบสามปีครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ตุลาที่เริ่มปลูกนะครับ เริ่มถ่ายคลิปแรกที่บันทึกเอาไว้นะครับ คลิปแรก อันนี้ก็ มาดู ต้นที่สองครับ ชอบน้ำครับนี่ ต้นที่สองนี่ก็งามนี้รู้สึกว่าจะยอดเคยหักไปแล้วนะครับแตกใหม่ นี่ออกดอกเต็มเลยครับ นี่ครับ ดอกครับ ต้นที่สองครับนี่ นับจากซ้ายมือปลูกไว้สามต้นนะครับ ออกดอกเต็มเลย ชอบน้ำครับ ต้นเพกาเนี่ยใบใหญ่ กำลังงามเลยครับนี่ อันนี้ก็ประมาณสองเมตรเหมือนกัน ถ้าบำรุงดีๆตอนแรกก็ น่าจะโตไว แต่ช่วงต้นปีแรกๆก็ไม่ได้บำรุงเท่าไหร่ครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ นะครับเนี่ย ต้นที่สองนะครับ นี่ ต้นเคยหักมาแล้ว แตกยอดใหม่ก็ งามเลย ต้นที่สามครับเหมือนกันเลย หักเหมือนกัน เพราะตอนนั้นคุณพ่อได้ทำการตัดต้นไม้บริเวณนี้ก็ โดนกิ่งต้นไม้ใหญ่ล้มทับนะครับ ครับต้นที่สาม นะครับออกฝักเหมือนกัน ต้นแรกจะงามกว่า ครับ ต้นนี้เชิงสูงครับ ขนาดกิ่งหักนะครับแต่รูลำต้นใหญ่ อวบเลยใหญ่กว่าต้นแรกเยอะเลย อืมนี่ลำต้น ยังใหญ่เลยครับ ต้นเพกา กำไม่มิดครับ โคนใหญ่ละ ใหญ่ กำไม่มิดก็ประมาณแข้งนะแข้ง เท่าหน้าแข้งเลยฮะ โคนใหญ่ ครับใต้ลำต้น แจ๋วเลยครับ ฝักใหญ่ครับ งามๆเลย เพกาเตี้ย ถ้าเป็นพันธุ์สูงๆแล้วก็ โอ้ ประมาณต้นนี้ละมั้ง <laughs> สูงเนี่ยเท่ายอดนี่เลยพันธุ์สูง พันธุ์ทั่วไปนะต้นเพกา ลิ้นฟ้า ก็ถึงเรียกลิ้นฟ้าสูงเลย โอ้นี่ ต้นอะไรครับลำไยหรือเปล่า น่าจะเป็นลำไยนะครับ ลำไยครับ ต้นลำไย โอเคครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพารับชม ต้นลิ้นฟ้าครับที่ปลูกไว้อายุ เกือบสามปีนะครับช่วงยามเย็น พารับชมนะครับ สวน นี่ครับต้นนี้งามมากฝักเต็มต้นเลย ฟ้าครึ้มๆ โอ้งามงามต้นนี้ ครับผม สวยงามครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ